ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 5 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ 57/2564 โดยในที่ประชุมได้รายงานถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในประเทศไทย พบจำนวนผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรายใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ และผู้ที่ได้รับการรักษาหายเป็นปกติมีจำนวนเพิ่มขึ้น และอัตราผู้รับวัคซีนป้องกันโรคที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้ป่วยอาการรุนแรงและเสียชีวิตมีจำนวนลดลงค่ะ ขณะที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ได้พบผู้ป่วยที่ยืนยันมีแนวโน้มคงที่อย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดทุกอำเภอนะคะ และผลการดำเนินงานฉีดวัคซีนครอบคลุมทั้งจังหวัดมากกว่าร้อยละ 70 ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ประชุมพิจารณาผ่อนคลายกิจกรรม กิจการและกำหนดมาตรการป้องกันที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ด้วย ในคำสั่งจังหวัดปทุมธานีที่ 12336/2564 เรื่องกำหนดมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยมีคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมประชุมค่ะ